ท้องฟ้าปกคลุมด้วยความตึงเครียดไม่ใช่เพียงเพราะกลุ่มเมฆดำครึ้ม แต่เพราะบางสิ่งที่น่ากลัวกว่ากำลังล่องลอยอยู่เหนือศีรษะ มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ทั่วโลกเส้นแบ่งภูมิรัฐศาสตร์กำลังสั่นไหวภายใต้น้ำหนักของความไม่แน่นอน มหาอำนาจต่างแสดงท่าทีแข็งกร้าวพันธมิตรบางส่วนเริ่มสั่นคลอนและในสงครามเงียบที่ดำเนินอยู่ทั้งในไซเบอร์และโลกความจริง ชาติใหญ่ๆกำลังเผชิญหน้ากันในความเงียบและในโลกแห่งสงครามยุคใหม่ที่จรวดลูกเดียวอาจเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้ มีเพียงหนึ่งเดียวที่ยังคงไร้เทียมทานเครื่องจักรที่เคลื่อนไหวอย่างไร้เสียงหลบสายตาทั้งปวง และเมื่อมันโจมตีมันก็หายไปเหมือนไม่เคยปรากฏตัวมาก่อนนี้ไม่ใช่หนังนี่คือเครื่องบิน B-2 Spirit ระเบิดวิญญาณที่ไม่มีใครจับต้องได้ และเมื่อคุณได้เห็นมันทำงานหากคุณโชคดี พอที่จะเห็นคุณจะรู้สึกขนลุกไปทั่วร่างมันถือกำเนิดจากยุคสงครามเย็น ถูกหล่อหลอมในเงามืดจากงบลับที่โลกไม่เคยรู้จัก B-2 ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือคำประกาศ คำเตือนว่าความเหนือกว่าในอากาศไม่ได้เป็นของผู้ที่เสียงดังที่สุด แต่เป็นของผู้ที่ไม่มีใครมองเห็น วิศวกรรมโดยนอรีโรกราเมนในยุค 80 มันถูกสร้างขึ้น เพื่อคำถามที่แทบไม่มีใครกล้าถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากสงครามสามารถเริ่มต้นและจบลงโดยที่ศัตรูไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ คุณดีไซน์ของมันดูประหลาดดังมาจากโลกอนาคตเพรียว ลึกลับและเหมือนค้างคาวแต่ทุกโค้งทุกมุมมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ B-2 คือความหมายของคำว่าล่องหนอย่างแท้จริงมันไม่ใช่แค่หลบเรดาร์มันคือการลบตัวตนในยุคที่เทคโนโลยีการเฝ้าระวังคือราชา เรดาร์อินฟราเรดคลื่นเสียงหรือแม้แต่สายตามนุษย์ไม่มีสิ่งใดจับมันได้ง่ายพื้นที่การสะท้อนเรดาร์ของมันเล็กกว่านกตัวหนึ่ง แต่กลับบรรทุกพลังทำลายล้างได้ทั้งเมืองมันไม่คำรามผ่านท้องฟ้าเหมือนเครื่องบินทั่วไป แต่มันกระซิบเอบาบาด้วยความตายออกขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน GF 118 G-100 จำนวน 4 ตัวซ่อนอยู่ภายในปีกทำความเร็วได้สูงสุด 1,010 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินไกลกว่า 11,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และสิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวยิ่งกว่าระยะทาง คือสิ่งที่มันบรรทุกได้ถึงเป้าหมายระเบิดนิวเคลียร์หรือระเบิดธรรมดามันสามารถปลดปล่อยด้วยความแม่นยำสูง บรรทุกระเบิดเวนามไปจนถึงระเบิดเจาะบังเกอร์มากที่สามารถทำลายเป้าหมายใต้ดินได้อย่างสิ้นเชิงแต่พลังเพียงอย่างเดียวยังไม่พอ อัจฉริยะที่แท้จริงของ B-2 คือระบบควบคุมการบินแบบ fly-by-wire ซึ่งช่วยให้การบินของมันราบรื่นแม่นยำราวกับมันมีชีวิต นักบินพูดถึง B-2 ราวกับว่ามันรับรู้ความคิดไม่ใช่แค่การควบคุมทางกายภาพทุกวินาทีของมันคือการเต้นรำระหว่างสมดุลกับการหลบหลีก การคำนวณแบบเรียนไทยสำหรับแรงลมความปั่นป่วนและภัยคุกคามจากเรดาร์การออกปฏิบัติภารกิจจริงครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 1999 ที่โคโซโว ภายใต้ปฏิบัติการเรฟอสเครื่อง B-2 ถูกปล่อยออกจากฐานทัพในรัฐมิสซูรีสหรัฐอเมริกาบินตรงนานกว่า 30 ชั่วโมงโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำระดับเซนติเมตรและกลับฐานอย่างปลอดภัยโดยไม่ถูกตรวจจับ ภารกิจนั้นเปลี่ยนกติกาของสงครามมันแสดงให้โลกเห็นว่าไม่มีที่ใดบนโลกที่ไกลเกินมือของมันหลังจากนั้น B-2 ก็กลายเป็นเงาในสงครามทั่วโลกอัฟกานิสถานอิรักลิเบียทุกที่ที่ต้องการการโจมตีแบบแม่นยำและลับสุดยอด มันพร้อมลอยขึ้นฟ้า การปรากฏตัวเพียงครั้งเดียวของมันสามารถเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ทั้งแนวรบ ระบบป้องกันอากาศถูกบิดเบือนศัตรูหนีหายก่อนจะได้ยินเสียงระเบิดความล่องหนของมันคือตัวอาวุธ และความกลัวที่สร้างขึ้นในใจศัตรูคือกระสุนในยุคที่การแข่งขันภูมิรัฐศาสตร์กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง โดยเฉพาะในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเครื่องบินลำนี้คือหัวใจของการข่มขู่เชิงยุทธศาสตร์ มันสามารถบินจากฐานไกลๆ แล้วเติมน้ำมันกลางอากาศบินวนรอคำสั่งอยู่ได้นานหลายชั่วโมงเพื่อจู่โจมเป้าหมายลึกเข้าไปในประเทศศัตรูได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นฐานยิงขีปนาวุธศูนย์บัญชาการหรือโรงงานลับกลางหุบเขาเทคโนโลยีของ B-2 ไม่เคยหยุดพัฒนา วัสดุดูดซับเรดาร์สีเคลือบพิเศษระบบตัดสัญญาณอินฟราเรดทุกอย่างอัปเกรดอยู่เสมอ มันยังคงล้ำหน้ากว่าระบบตรวจจับรุ่นใหม่ ทั้งเรดาร์ระยะไกล และระบบต่อต้านอากาศยานขั้นสูงมันคือสิ่งมีชีวิตแห่งท้องฟ้าที่เปลี่ยนรูปร่างอยู่ตลอดเวลาเมื่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มให้ความสำคัญกับยุทธศาสตร์ใหม่ ประเทศไทยเองก็กำลังมองหาแนวทางป้องกันประเทศแบบไม่ธรรมดาและแม้จะไม่มีโอกาสครอบครอง B-2 แต่การศึกษามันทำให้เข้าใจว่าอนาคตของการป้องกันคืออะไรความลับความแม่นยำและความพร้อมรอบด้านในการฝึกซ้อมรบจำลอง เครื่องบินขับไล่ของประเทศพันธมิตรเข้าประจำการใกล้เขตพิพาทเรือรบเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับศัตรูไม่เห็นอะไรเลยจู่ๆฐานป้องกันหายวับไปจุดยิงขีปนาวุธระเบิดออกกลางดึกไม่มีคำเตือนไม่มีเสียงทุกอย่างเงียบสงัดก่อนที่นักวิเคราะห์จะเข้าใจว่า B-2 เพิ่งผ่านไปทำลายเป้าหมายและหายตัวโอและในห้วงเวลานั้นที่ศูนย์บัญชาการเริ่มตั้งคำถามถึงช่องโหว่ทางอากาศข้อความหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนไม่มีการป้องกันใดที่มีความหมายหากคุณไม่สามารถเห็นศัตรูได้เลยในสงครามไม่มีโอกาสที่2และ B-2 ทำให้แน่ใจว่าการโจมตีครั้งแรกจะเป็นครั้งสุดท้ายเอาแต่นอกเหนือจากความสามารถแล้วมันยังเป็นเครื่องจักรที่ต้องการการเคารพการบำรุงรักษา B-2 ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้ฮังเกอร์พิเศษที่ควบคุมอุณหภูมิอย่างเข้มงวดเพื่อรักษาความล่องหนของมันทีมช่างต้องผ่านการฝึกฝนเฉพาะทางไม่ใช่แค่ซ่อมเครื่องบินแต่ต้องรักษาสถานะอำพรางของมันไว้ตลอดเวลามันคือปาฏิหาริย์ด้านโลจิสติกที่ไม่มีเครื่องบินใดเทียบได้แต่สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวยิ่งกว่าคือสัญลักษณ์ที่มันเป็นมือที่มองไม่เห็นหลังสันติภาพแนวเบื้องหลังการทูตและไพ่ลับในมือของอเมริกาทั่วโลกต่างรู้ว่า มันมีอยู่จริงแต่ไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน บินเมื่อไหร่ และเล็งเป้าอะไรความไม่แน่นอนเพียงอย่างเดียวนี้ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ทั้งแนวรบแล้วมันคือความเคารพที่ทำให้ B-2 ได้รับสมญานามที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ เพราะเสียงระเบิดจากอาวุธของมัน แต่เพราะความเงียบก่อนที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้น ความเงียบที่ทำให้ศูนย์บัญชาการอัมพาตต่อความเงียบที่แผ่กระจายไปทั่วห้องปฏิบัติการเมื่อไม่มีสัญญาณใดปรากฏบนเรดาร์แต่เป้าหมายสำคัญกลับถูกทำลายทีละจุดในสงครามยุคดิจิทัลข้อมูลคือราชา แต่ B-2 คือผู้ลบข้อมูลทั้งหมด มันคือผีในโลกที่เต็มไปด้วยตาอิเล็กทรอนิกส์ล่องลอยผ่านน่านฟ้าแทรกผ่านกำแพงจรวดปฏิบัติภารกิจที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้ และเมื่อควันจางลงการไม่ปรากฏตัวของมันกลับดังกว่าการปรากฏตัวเสียอีกในขณะที่โลกกำลังเร่งพัฒนาอาวุธเหนือเสียง ปัญญาประดิษฐ์และระบบไร้คนขับหลายคนเริ่มเชื่อว่าความล่องหนอาจล้าสมัย แต่นั่นคือความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงแสนี่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่มันคือปรัชญาของสงครามมันคือศิลปะของการโจมตีจากทิศทางที่ศัตรูไม่คาดคิด ในเวลาที่ศัตรูอ่อนแอที่สุด B-2 ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสงครามในอดีต แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อสงครามที่ยังไม่เกิดขึ้น ทุกการอัปเกรดทุกภารกิจทุกการเปลี่ยนแปลงคือการทำให้มันคาดเดาไม่ได้ตรวจจับไม่ได้ และเมื่อจำเป็นไร้ความปราณีเอาบทบาทของมันไม่ได้มีเพียงการโจมตี แต่มันคือการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์บนกระดานหมากรุกแห่งสงครามยุคใหม่ B-2 ไม่ใช่เบี้ยมันคือราชินีที่สามารถเคลื่อนไหวได้ทุกทิศทาง โดยที่ศัตรูไม่มีวันรู้ว่ามันจะเล่นเมื่อไหร่หรือเล่นอย่างไรจากศูนย์บัญชาการใต้ดินไปจนถึงรถยิงจรวดเคลื่อนที่ ไม่มีเป้าหมายใดที่อยู่ไกลเกินเอื้อม มันไม่ได้แค่ข่มขู่ แต่มันสามารถปิดเกมได้ก่อนที่เกมจะเริ่มยุทธศาสตร์การวางกำลังของ B-2 ก็ล้ำหน้าไม่แพ้ตัวเครื่องฐานทัพลับทั่วโลกถูกเตรียมไว้พร้อมใช้งานเครื่องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศอย่าง KC-135 และ KC-46 ช่วยให้มันไปได้ไกลทั่วโลก และเครือข่ายดาวเทียมขั้นสูงช่วยให้เป้าหมายถูกส่งเข้าระบบแบบเรียลไทม์มันคือเงาที่ไม่มีวันหยุดพร้อมปรากฏตัวทุกที่ภายในเวลาไม่ถึง1วันแม้แค่การประกาศวางกำลังของมัน ก็สามารถทำให้ทั้งภูมิภาคหยุดนิ่ง และทำให้ศัตรูทบทวนแผนบุกใหม่ทั้งหมดในการฝึกซ้อมร่วมกับชาติพันธมิตร B-2 กลายเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือประเทศพันธมิตรไม่ได้แค่ชื่นชมแต่มาฝึกกับมันประเทศไทยเอง ในขณะที่กำลังยกระดับนโยบายป้องกันประเทศก็ไม่ได้มอง B-2 ว่าเกินเอื้อมแต่มองเป็นแบบอย่าง เป็นแรงบันดาลใจสไตเลการรบแบบเครือข่าย และความแม่นยำระยะไกลทั้งหมดนี้กำลังกลายเป็นรากฐานของยุทธศาสตร์ไทยในอนาคตออกการจำลองสถานการณ์แบบเรียลไทม์แสดงให้เห็นภาพที่น่าทึ่ง ศูนย์บัญชาการศัตรูถูกโจมตีอย่างแม่นยำก่อนจะมีโอกาสตอบโต้ระบบต่อต้านอากาศยานที่ออกแบบมาเพื่อยิงเครื่องบินทั่วไปกลับไม่ทันได้ทำงาน ความล่องหนของ B-2 เปลี่ยนกติกาของสงครามมาลัดวงจรลำดับการสั่งยิงข้ามผ่านเรดาร์และหลบหลีกระบบป้องกันได้ด้วยการไม่อยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกและเมื่อภารกิจจบลงไม่มีใครสามารถยืนยันได้ด้วยซ้ำว่ามันเคยผ่านมา มีเพียงเศษซากความเงียบและความสับสนถึงแม้เครื่องบินลำนี้จะล้ำหน้าแค่ไหน แต่มันก็ไม่เป็นอมตะ กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้เริ่มพัฒนาเครื่องบินทดแทน B-21 เรหรือซึ่งจะเป็นเครื่องบินล่องหนรุ่นถัดไปที่จะทำหน้าที่ควบคู่หรือแทนที่ B-2 ในอนาคต แต่ถึงแม้จะมีรุ่นใหม่ B-2 ก็ยังคงบินต่อไปด้วยการอัปเกรดฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์อย่างต่อเนื่อง ระบบนำทางการสื่อสารและการป้องกันตัวได้รับการพัฒนาอยู่ตลอด เพราะแม้โลกจะเปลี่ยนแต่ B-2 ก็ยังคงมีคุณค่าเกินกว่าจะปลดประจำการง่ายๆยอนักบินที่ได้รับเลือกให้บิน B-2 ต้องผ่านการฝึกที่เข้มข้นที่สุดในโลก พวกเขาไม่ได้แค่เรียนรู้วิธีขับ แต่เรียนรู้วิธีหายตัวพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน มีเครื่องบินไม่กี่ลำในประวัติศาสตร์ที่สร้างความเกรงขามได้เช่นนี้ และมีเพียงหยิบมือเท่านั้นที่สามารถสร้างสมดุลระหว่างความกลัวกับความเคารพได้อย่าง B-2 สำหรับนักบินมันไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือความไว้วางใจ ภาระหน้าที่และจิตวิญญาณผู้พิทักษ์บนฟ้าและสำหรับผู้ที่อยู่ข้างล่าง มันคือภาพที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดที่คุณไม่มีวันได้เห็นทุกครั้งที่มันโผล่ออกมาให้เห็น ไม่ว่าจะในการแสดงโชว์กลางแจ้งหรือภาพข่าวสั้นนผู้คนต่างหยุดนิ่งดวงตาเบิกกว้างความเงียบปกคลุมฝูงชน เด็กๆจ้องมองด้วยสายตาแห่งความพิศวงทหารผ่านศึกยืนตรงเคารพเป็นช่วงเวลาที่ความจริงกับภาพยนตร์แทบแยกไม่ออก ไม่มีใครอยากเชื่อว่าสิ่งที่เห็นคือของจริงมันดูสมบูรณ์เกินไปเงียบเกินไปเหมือนไม่ใช่ของโลกมนุษย์ แต่กลับบินอยู่เหนือศีรษะบอกเราว่าแม้แต่ในยุคของเทคโนโลยีเครื่องจักรยังมีเวทมนต์ที่เราไม่เข้าใจออนี่คือเครื่องบินที่สอนให้โลกรู้จักกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นออในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในช่องแคบไต้หวัน การทดลองอาวุธในคาบสมุทรเกาหลีหรือการแข่งขันอิทธิพลในแอฟริกาและแปซิฟิกอำนาจทางอากาศเชิงยุทธศาสตร์มีความสำคัญกว่าที่เคย และB-2ยังคงเป็นหัวใจของกลยุทธ์การป้องปรามของอเมริกามันไม่ได้แค่ยับยั้งสงคราม แต่มันคือเงาของดาบที่พร้อมจะฟันลงหากการทูตล้มเหลวออกประเทศไทย ซึ่งกำลังเดินหน้าเสริมสร้างศักยภาพด้านกลาโหมกำลังมองดูB-2ไม่ใช่ในฐานะสิ่งที่ห่างไกลเกินไป แต่ในฐานะเครื่องเตือนใจว่าการป้องกันประเทศสมัยใหม่ต้องมีอะไรบ้างความยืดหยุ่นความเงียบ และการโจมตีที่รวดเร็วและแม่นยำออนี่ไม่ใช่หนังออนี่คือB-2คูณและมันอาจจะกำลังมองลงมาจากฟ้าในตอนนี้เลยก็ได้ คุณ